สุดอาลัยใจหาย ตำนานเพลงดังอมตะลาลับแล้ว อีกสองวันฌาปนกิจศพ ขอร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอดีตนักร้องดัง เจ้าของเสียงร้องไพเราะในเพลง รักพี่ที่ใจ นิตยาเปิดปัญญา ซึ่งได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้โพสต์ส่งข่าว แสดงความอาลัย และเล่าประวัติโดยสังเขปของนักร้องดังในตำนานท่านนี้ไว้ดังนี้ สิ้นตำนาน รักพี่ที่ใจ ขอร่วมไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของนิตยาเปิดปัญญา อดีตนักร้องสาวจากวงดนตรี ชุมนุมศิลปินของครูจำรัสวิภาตวัฒน์ เจ้าของเสียงเพลงรักพี่ที่ใจที่โด่งดังเป็นอมตะมาจนถึงปัจจุบัน
รักพี่รักพี่ที่ใจ ให้เห็นประจักษ์ว่ารักพี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีพลีให้พี่แม้ตัวจะตาย
นิตยาเปิดปัญญาเสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีที่บ้านบุตรชาย หมู่บ้านประชานิเวศ สอง นนทบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกๆ และญาติพี่น้องนำศพของท่านไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดขุนจันทร์ ย่านตลาดพลูฝั่งธน เนื่องจากญาติพี่น้องอยู่แถวนั้น กำหนดสวดพระอภิธรรม สาม คืน ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบเก้า นาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ งด หนึ่ง คืน และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา จึงขอเรียนเชิญผู้ร่วมอาชีพศิลปิน ผู้คุ้นเคย ตลอดไปจนถึงมิตรรักแฟนเพลง ไปร่วมไว้อาลัย และร่วมส่งดวงวิญญาณ คุณแม่นิตยาเปิดปัญญา ให้ไปสู่สุคติภพในวาระสุดท้ายนี้ด้วยนะครับ นิตยาเปิดปัญญามีชื่อจริงว่าฉวี เปิดปัญญา เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปีระกา ที่บ้านเลขที่ สามร้อยหนึ่ง ก ทับหนึ่ง ปากคลองบางสแก ตลาดพลู ธนบุรี เป็นบุตรของคุณพ่อทองใบ แม่ปลั่ง เกิดปัญญา โดยเป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสามคน เป็นผู้หญิงทั้งหมด พ่อแม่มีอาชีพค้าขายผลไม้ จบการศึกษาชั้นประถมปีที่สี่ ที่โรงเรียนวัดขุนจันทร์ ตลาดพลูธนบุรี ชีวิตในวัยเด็กเคยประกวดร้องเพลงตามงานวัดแทบทุกแห่งในเขตธนบุรี ชนะเลิศเกือบทุกเวที ในการขึ้นประกวดร้องเพลงทุกครั้ง เธอจะใช้ชื่อ เธอจะใช้ชื่อ นิตยาเปิดปัญญา ซึ่งเป็นชื่อที่เธอตั้งขึ้นเอง เนื่องจากเห็นว่าชื่อนี้เพราะดี สำหรับการเข้าสู่วงการเพลงนั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม ครูจำรัสวิภาตวัฒน์ได้ยกวงดนตรีชุมนุมศิลปิน ไปทำการแสดงที่วัดเวรุราชินฝั่งธน และจัดให้มีการประกวดร้องเพลงด้วย นางสาวนิตยาเปิดปัญญาก็ได้ไปสมัครด้วยคนหนึ่ง เธอร้องเพลงน้ำตาในสายฝนของสุวารีเอี่ยมไอ ผลการตัดสินในคืนนั้นปรากฏว่ามีนักร้องชนะเลิศร่วมกันสองคน เพราะได้คะแนนเท่ากัน คือนิตยาเปิดปัญญาและอีกคนชื่อจันแรมแจ่มกระจ่าง ครูจำรัดจึงรับเข้าเป็นนักร้องในวงทั้งสองคน นักร้องรุ่นนั้นมีเพลินพรมแดน สมศักดิ์ศรีบางช้าง สุริยาแสวงธรรม นิยมมารยาท ดาวเรืองแสงประทีป วิภารัตน์เรืองสุวรรณเป็นต้น ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่ นิตยาเปิดปัญญาได้ร้องเพลงบันทึกเสียงเป็นครั้งแรก ในเพลงที่มีชื่อว่ารักพี่ที่ใจ ซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของครูนิยมมารยาท แต่เพลงนี้หลังจากที่บันทึกเสียงแล้วก็ถูกเก็บไว้เฉยๆ ที่สถานีวิทยุปชสเจ็ด วันหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหก ไฉนกลิ่นขาวได้ไปเจอเพลงนี้เข้า จึงนำมาเปิดออกอากาศและเปิดทุกวัน
รักพี่รักพี่ที่ใจ ให้เห็นประจักษ์ว่ารักพี่ทุกสิ่งทุกอย่างพี่มีพลีให้พี่แม้ตัวจะตาย
จนเพลงรักพี่ที่ใจโด่งดังสุดๆในปีนั้น ซึ่งในตอนนั้นนิตยาเปิดปัญญาเพิ่งจะคลอดบุตรชาย ซึ่งเป็นบุตรคนที่สองได้เพียงสองเดือน ความดังของเพลงรักพี่ที่ใจทำให้เธอได้ออกเดินสายไปกับวงอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็มีโอกาสได้บันทึกเสียงอีก เช่นเพลงคอยพี่ ยามพี่จน สงสารน้องบ้าง เมื่อครูจำรัดวิภาตวัฒน์เลิกทำวง และให้เพลินพรมแดนเป็นผู้นำวงแทน นิตยาเปิดปัญญาก็ไปอยู่กับเพลินพรมแดน และมีโอกาสได้ร้องเพลง บันทึกเสียงอีกหลายเพลง เช่นเพลง คนใจดำ บ้านทุ่งเดียวกัน คืนแหวนมั่น บุญย้อนนอนฝัน เป็นไรเป็นกัน ยิ้มแล้วพี่จ๋า มาลัยสะอื้น รักจริงหรือพี่ รักถลำ แววเสียงกระซิบ สงสารน้องบ้าง
จากการนอนฝันทั้งคืนหัวใจน้องชื่นจากปากว่ารักคำเดียว
เห็นใจพี่แล้ว เป็นต้น ต่อมาเธอได้ออกจากวงดนตรีเพลินพรมแดนไปอยู่กับวงเทียนชัยสมยาประเสริฐ และย้ายไปอยู่กับเพชรโพธาราม หลังจากนั้นครูก้องกาดกำแหงก็พาเธอไปอยู่กับวงขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ด อยู่กับวงขวัญชัยได้บันทึกเสียงไว้สองเพลง คือเพลงจดหมายไม่เป็นหมัน แก้กับเพลงจดหมายเป็นหมัน
ไม่ลืมไม่ลืมขวัญใจ จดหมายที่พี่ส่งไป แม่จับได้จึงไม่ตอบมา เข้าใจนะพี่น้องนี้ก็กลุ้มอุรา อยากจะตอบพี่มาแต่จนปัญญาเพราะแม่รู้ทัน
และเพลงไกลน้อง แก้กับเพลงไกลบ้าน ซึ่งขับร้องโดยขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ด
เพราะพี่จนน้องทนใจ เมื่อจากบ้านจะลืมอะไร ชาวไพรคอยวันพี่มา เมื่ออยู่กรุงอย่าลืมบ้านป่า อย่าลืมต้องนอนให้ช่วยกันทำเพราะเราจนต้องดิ้นรนเรื่อยไป ต้องจากบ้านจากน้องไปไกล หัวใจมุ่งมาลายระกำคิดถึงพี่เมื่อฝนมาฟ้า ช่ำใครไทยใครดำตะวันต่ำลับตา
หลังจากที่บันทึกเสียงแล้วในขั้นตอนการทำแผ่นเสียงอาจารย์มนเมืองเหนือได้เปลี่ยนชื่อนักร้องให้กับเธอใหม่เป็นขวัญอ่อนตลาดสดซึ่งเป็นชื่อที่เธอไม่ชอบเลยอยู่กับขวัญชัยได้สองปีก็ลาออกมาทำหน้าที่เป็นแม่บ้านให้กับสุริยาแสวงธรรมเพียงอย่างเดียวโดยมีลูกๆที่กำลังเติบโตเป็นหนุ่มสาวสามคนให้เธอกับสามีต้องช่วยกันดูแลแต่เมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดผู้นำครอบครัวคือสุริยาแสวงธรรมได้เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันทำให้ภาระการดูแลลูกความเหน็ดเหนื่อยต้องตกอยู่ที่เธอคนเดียวแต่เธอก็สามารถฝ่าฟันจนลูกๆของเธอเรียนจบและได้ทำงานเป็นหลักเป็นฐานที่มั่นคงทุกคนในตอนหลังเธอได้หันกลับมาร้องเพลงบันทึกเสียงโดยใช้ชื่อนิตยาเปิดปัญญาอีกครั้งโดยอาจารย์สอนเทพสอนทองและอาจารย์ชัยพรเมืองสุพรรณได้ให้เธอร้องเพลงแก้กับอาจารย์สอนเทพสองเพลงคือ หนึ่ง เพลงพ่อไม้ครวญร้องโดยกรุงเทพอักษรทองหรือสอนเทพสอนทอง สอง สงสารพ่อไม้ร้องแก้โดยนิตยาเปิดปัญญา สาม ฝากรักไว้เมืองสองร้องโดยกรุงเทพอักษรทองหรือสอนเทพสอนทอง สี่ เพลงกลัวช้ำอยู่เมืองสองร้องโดยนิตยาเปิดปัญญาทั้งสี่เพลงแต่งโดยอาจารย์ชัยพรเมืองสุพรรณในบั้นปลายของชีวิตบุตรชายของเธอซึ่งมีฐานะทางครอบครัวและการงานที่มั่นคงก็พาเธอไปอยู่ด้วยที่หมู่บ้านประชานิเวศสองท่าทรายจังหวัดนนทบุรีเธอมีความสุขอยู่กับลูกหลานณบ้านอันแสนจะอบอุ่นแห่งนี้จนวาระสุดท้ายแห่งชีวิตลงชื่อสัมพันธ์พัทลุง Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและขอขอบคุณภาพประกอบจาก เฟซบุ๊ก คุณอนุกูลคนเดิมและภาพที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ
รักพี่รักพี่ที่ใจ